ต่อไปเดี๋ยวธรรมคุณสวากขาโต บารมีของพระพุทธเจ้าเท่านั้น มีพระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีอะไรอะไรอะไรมาก็กล่าวไว้ในพุทธคุณนี้ทั้งหมด ซึ่งเป็น บทต้น ใครจะสวดมนต์อะไรก็ตาม ก็จะต้องออกจากพุทธคุณนี้เท่านั้น เวลาเราจะสวดมนต์ อะไร ก็ต้องเอ่ยอ้างถึงอิติปิโสภควาคือพุทธคุณ หรือใครว่า <coughs> สวดอะไรได้ไม่ได้แล้วอะไรก็ตามแต่พุทธคุณนี้ได้แล้วก็ เรียกว่าใช้ได้ หรือเราสามารถที่จะท่องจำอื่นๆต่อไปได้อีกก็ยิ่งดี แต่ว่าพุทธคุณนี้ต้องให้ได้ เพราะว่าเป็นบทแรก <coughs> ในสวดมนต์ทั้งหมดถ้าไม่มีพุทธคุณแล้ว สวดมนต์บทอื่นมีไม่ได้ ก็เหมือนพระพุทธรูปเหมือนกัน พุทธรูปเนี่ยมีปางต่างๆเยอะแยะ เอาจริยวัตรอริยบทต่างๆของพระพุทธเจ้า มาสร้างจนกระทั่ง เขาจัดให้เป็น พระประจำวัน วันนั้นวันนี้อะไร แต่พระพุทธรูปนี่ปางแรกคือสมาธิ นั่งขัดสมาธิเนี่ย ที่โคนต้นโพบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางนั้น ปางนั้นปางนี้ปางนั้นหรือทำไม่ได้หรือวิสัยอะไรก็ตามปางสมาธิ เป็นปางแรกใช้ได้ พุทธรูปเนี่ยมีปางต่างๆเยอะแยะ เอาจริยวัตรอริยบทต่างๆของพระพุทธเจ้า มาสร้างจนกระทั่ง เขาจัดให้เป็น พระประจำวัน วันนั้นวันนี้อะไร แต่พระพุทธรูปนี่ปางแรกคือสมาธิ นั่งขัดสมาธิเนี่ย ที่โคนต้นโพบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางนั้น ถ้าไม่มีปางสมาธิแล้วปางอื่นก็มีไม่ได้ ในการสร้างพุทธรูปนี่ เราไปเอาปางโน้นปางนี้ปางนั้นหรือทำไม่ได้หรือวิสัยอะไรก็ตามปางสมาธิ เป็นปางแรกใช้ได้ สงเคราะห์เข้าในทุกๆปางได้ แล้วก็นักปราชญ์ก็จัดให้ไว้เป็น <coughs> พระประจำวันพฤหัส วันครู พระปางสมาธิขัดสมาธิเป็นปางแรก มนต์ สวดบท อิติปิโสนี่เป็นบทแรกสวากขาโตต่อไปนี้เป็นบทต่อไป เป็นคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ในสวากขาโต หรือชี้ชวนแนะนำให้บุคคลทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติในสวากขาโตนี้ ต่อไปจุดธูปบูชา พระธรรมบารมี38ด้วยเดชาอานุภาพดังข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมด้วยญาติได้สวดสาธยายอัญเชิญพระธรรมบารมีให้ปรากฏในที่คุ้มครองประเทศชาติศาสนาจักรีวงศ์ ให้รอดพ้นจากพยันอันตรายภัยทั้งหลายมาเบียดเบียนและบีทาในทั่วสานุทิศเดชาอานุภาพดังข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมกัน ได้ตั้งจิตในครั้งนี้จงพันเป็นพลวปัจจัยน้อมนำให้บังเกิดแสงสว่างในธรรมให้รุ่งโรจน์ในการประพฤติปฏิบัติให้พบธรรม และให้บรรลุธรรมในที่ทั้งปวง ขอเดชานุภาพทั้งหลายนี้จงบังเกิดมีแก่ท่าน ด้วยกันทุกๆท่านเทอญ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงสั่งสอนอะไรอะไร แนะนำให้ปฏิบัติอย่างไรอย่างไร ลงอยู่ในสวากขาโตทั้งสิ้น มีตอนหนึ่งว่าอากาลิโก แปลว่าผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่มีการไม่มีเวลาปฏิบัติได้ทุกเวลาทุกขณะ อากาลิโกเอหิปัสสิโกรู้ได้เฉพาะตน เช่นเราจะปฏิบัติอะไร บัติศีลเราก็รู้ได้เฉพาะเรา ว่าเรารักษาได้รักษาไม่ได้ศีลเป็นมลทินมัวหมองหรือไม่หรือรักษาไว้ได้ตลอด หรือสมาธิที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา เราจะมีสมาธิมีภูมิธรรมอย่างไรแค่ไหน มันวิญญูหีติ หรือว่าผู้ ประพฤติธรรม ย่อมล่วงรู้ได้ สติปัญญาตนเอง ปรากฏมันปรากฏขึ้น ในใจของผู้ประพฤติปฏิบัติเอง ฉะนั้นมรรคผลอะไรเนี่ยไม่ต้องไป มีใครมาบอกมาเล่าคนนั้นได้มรรคผลท่านนั้นคนนี้ได้ญาณนี่แต่นี้เท่านั้น ไม่ต้องมันรู้ได้เฉพาะตัวเอง ผู้ปฏิบัติเองย่อมรู้เอง ใครก็จะมาสรรเสริญเยินยออย่างนั้นอย่างนี้ว่าปฏิบัติธรรมได้อย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่ได้ ผู้ปฏิบัติต้องรู้เอง ใครที่มากดให้ต่ำประมาทเหยียดหยามอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีคุณธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ในสายตาของเขา มันก็ไม่ได้คนนั้นมีธรรมซะแล้ว คือจะมาทำลายด้วยวิธีหนึ่งวิธีใดจะมาสรรเสริญเยินยอซึ่งมีผลเข้ากันเป็นตัวอันตรายเท่ากัน ก็ ไม่ได้ เพราะผู้ปฏิบัตินี่ย่อมรู้เอง มินยูหิติ บูชาพระสังฆคุณเสร็จแล้วก็จะได้สวด ด้วยเดชาอานุภาพดังข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมด้วยญาติจะได้สวดสาธยาย อัญเชิญพระสังฆคุณให้ปรากฏในที่เพื่อคุ้มครองประเทศชาติศาสนาสักจักรีวงศ์ให้รอดพ้นจากพยันอันตราย ภัยทั้งหลายทั้งปวงในทิศทั้งหลายในทิศทั้งสี่ขอเดชาอานุภาพแห่งสังฆคุณนี้ จงการกั้นอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพพลานามัยทั้งหลาย ที่บังเกิดเบียดเบียนบีทาให้มาลายสูญหายสิ้นไปในโรคภัยทั้งปวง ให้บังเกิดความผาสุกแจ่มใสในชีวิตและร่างกายทั้งมีอายุยาวยืนนาน ขอเดชาอานุภาพดังที่ได้ประกาศขอมาให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จมีความเจริญ ในเดชาอานุภาพแห่งสังฆคุณนี้ด้วยกันทุกท่านเทอญ พระสังฆคุณ14พุทธคุณ56ธรรมคุณ38สังฆคุณ14สิริรวมกันเป็น108พอดี คุณพระอริยสงฆ์108พระสังฆคุณนี้ก็มีความสำคัญ ตามที่พระพุทธเจ้ายกย่องไว้ก็ไม่น้อยกว่าพระพุทธองค์ทำคำสั่งสอน เพราะว่าเมื่อพระพุทธองค์บังเกิดขึ้นแล้ว มีพระธรรมคำสั่งสอนแล้ว แต่ไม่มีผู้ประพฤติปฏิบัติตาม สิ่งที่บังเกิดขึ้นนั้นก็ไร้ผล เหมือนอย่างอะไรอะไรก็ตาม ถ้ามีขึ้นแล้ว แต่ไม่ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับบุคคลทั้งหลายสิ่งเหล่านั้นก็ไม่มีผล ดังนั้นพระสงฆ์นี่แหละ เป็นผู้พิสูจน์ธรรมะของพระองค์ ว่าเมื่อพระองค์ได้บรรลุได้แล้ว คุณธรรมอันนี้ก็น้อมนำมาเพื่อบุคคลอื่นๆถึงจะได้บรรลุรู้ธรรมเห็นธรรมตามเอง ได้ด้วย ตรงนี้เราจะเห็น ความผิดแผกแตกต่างกับศาสดาอื่น จะเป็นศาสดา ในศาสดาไหนก็ตาม เมื่อศาสดาผู้นั้นบรรลุคุณธรรมชั้นสูงแล้ว หรือว่าจะเป็นผู้วิเศษอย่างหนึ่งอย่างใดมาก็ตาม แต่ว่าไม่ยังให้คนอื่นบรรลุธรรมตามที่ตัวเองได้บรรลุได้ ตัวเองบรรลุธรรมอะไรมาจะพาผู้อื่นบรรลุตามด้วยไม่ได้ ก็มีพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละ เมื่อพระองค์ทรงบรรลุอรหัตผล เมื่อพระองค์ทรงบรรลุอรหัตผล มีจิตบริสุทธิ์ยิ่งเหนือฝ่าสรรพสัตว์เวไนยสัตว์ทั้งหลายแล้ว พระองค์ก็ยังสั่งสอนชักจูงให้คนอื่นประพฤติปฏิบัติตามได้ และก็บรรลุอรหัต เท่าเทียมพระองค์เหมือนกัน แต่ถ้าว่าบุญญาธิการผู้นั้นไม่ได้สร้างมาเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นไม่ได้ เป็นได้แต่เป็นพระอรหันต์ เท่าเทียมกันเหมือนพระองค์เหมือนกัน คือแม้พระพุทธเจ้าเองก็ยังเรียกว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สาวกทั้งหลายก็สำเร็จถึงพระอรหันต์ได้ คือแม้พระพุทธเจ้าเองก็ยังเรียกว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สาวกทั้งหลายก็สำเร็จถึงพระอรหันต์ได้ เท่าเทียมกับพระองค์เหมือนกัน แต่ในศาสนาอื่นๆศาสดาอื่นๆไม่สามารถจะให้สาวกของตนเองบรรลุธรรมเท่าเทียม กับตัวเองได้เพราะไม่มีคำสั่งสอนไม่มีการประพฤติปฏิบัติ ตามเยี่ยงอย่างแนวทางพุทธศาสนา มีแต่การที่จะ คุ้มครอง ให้พร หรือว่าบันดาล ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้สำเร็จ ไม่สามารถจะนำพาให้สาวกของตนสำเร็จมรรคผลตามได้ ศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาที่ เข้าถึงความจริงอย่างที่สุด